สวัสดีครับไม่นะโกมะโกงโกงโกมะโกงโกงมาอุย้ยมั่นใจมั่นใจไม่ต้องกลัวกล้อง เล่นปกติืมค่ะก,กุ๊กกุ๊กนี่ปไปแล้วไปแล้วไปแล้วอื้มหลบไปเฮ้ยส่งทำไมล่ะเนี่ยเกิด <laughs> <Good. S 1> ไปก้าครับไปไปกัาครับอืมๆๆ้มกระโดดจบอบจูบบอเหลเฮ้ยหนนหาสิลูกโอ้โหไม่แฮนด้วยอื้มเงี้มากพ่อคือเสมอเลยเงี้เลยเสมอหนึ่งหนึ่ง นันเสียด้เพราะอยู่ทีมสีแดงใช่ใช่ค่ะ<อ>เพราะอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะไม่นะไม่ต้องให้หนูเล่นนะหนูเล่นไม่เป็นเล่นไหมคะไม่ <laughs> ลองดูไม่ะ <laughs> ก,ก,ก็ปิดก่อนนะแอบ